ถึงจะไม่ใช่สว่านเปลี่ยนหัวได้เจ้าแรก แต่นี่คือสว่านเปลี่ยนหัวได้ที่มีหัวให้เปลี่ยนเยอะที่สุดตอนนี้ oSUKA OCD 701 ตัวนี้เป็นสว่านไขควงนะครับ มีคลัตช์แต่ไม่มีกระแทกครับ รอบสูงสุดอยู่ที่ 1,500 RPM แรงบิด 55 นิวตันเมตร เหมาะกับงานขันงานเจาะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นบล็อกแม่เหล็กนะครับ สามารถเอาดอกไขควงไร้สายเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลย แต่หลายคนมีปัญหานะครับว่าแบบนี้มันก็หลุดง่าย แต่จริงๆผมว่าแม่เหล็กตัวนี้แน่นอยู่นะ เขาก็เลยออกแบบให้เราสามารถใส่หัวจับ keyless แบบนี้ได้ครับ เพื่อนๆที่มีดอกสว่านธรรมดาอยู่แล้วก็สามารถใส่ดอกสว่านธรรมดาได้เลยครับ คนที่ชอบใช้หัวบล็อกแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่มีปัญหาหลุดง่าย เขาก็มีหัวตัวนี้มาให้ เวลาใส่เข้าไปอะครับ เขาจะมีแหวนล็อกอีกทีนะครับ ซึ่งทำยังไงก็ไม่หลุดนะ อันนี้คือดีมากหัวสว่านแบบขันและเจาะในมุมโค้งแคบๆ เราจะเสียบดอกไขควงไปเลยนะครับ หรือจะใช้ข้อต่อแบบนี้มาต่อก่อนก็ยังได้ ใส่แบบนี้คือจับดอกแน่นเลยนะ แล้วทีนี้เราจะขันใต้โต๊ะนะครับ ก็แค่นี้ครับ ไอ้อย่างเงี้ยพวกมุมเล็กๆ แคบๆนะครับ เราก็เข้าอย่างนี้ได้เลย หลายคนมีปัญหากับการเจาะสว่านชิดมุมพูดว่าอย่างมุมขอบตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากเจาะใช่ไหมเราจะเอาสว่านเข้าไป ซึ่งมันจะเข้าไม่ได้นะ มันจะติดใช่ไหมเราก็ต้องเฉียงเจาะแบบนี้ใช่ป่ะ ถ้าเฉียงเจาะรูมันก็จะเบี้ยวเฉียงขึ้น เอาหัวตัวนี้ใส่เข้าไป ทีนี้ถ้าเราอยากเจาะนะครับ เราก็สามารถเจาะได้ชิดแบบนี้เลยครับ เห็นไหม อันนี้ของใหม่ของ oSUKA เพิ่งออกวันนี้เลยนะ ใครยังไม่มีต้องมีแล้วแหละ อยากได้กดในตะกร้าเลยครับ เร็วๆนะ เดี๋ยวของหมด